สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรสุดา เปงวาริน อยู่ชั้นป หนึ่งทับสอง เลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสระโอะกันนะคะ ก่อนอื่นต้องอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกก่อน
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปที่กระดานกัน กอไก่อ่านว่า
กอ
ขอไข่อ่านว่า
ขอ
ขอขวดอ่านว่า
ขอ
คอควายอ่านว่า
คอ
คอคนอ่านว่า
คอ
คอระฆังอ่านว่า
คอ
งองูอ่านว่า
งอ
จอจานอ่านว่า
จอ
ชอชิงอ่านว่า
ชอ
ชอช้างอ่านว่า
ชอ
ซอโซ่อ่านว่า
ซอ
ชอเชออ่านว่า
ชอ
ยอหญิงอ่านว่า
ยอ
ดอชฎาอ่านว่า
ดอ
ตอปะตักอ่านว่า
ตอ
ทอฐานอ่านว่า
ถอ
ทอมณโฑอ่านว่า
ทอ
ทอผู้เฒ่าอ่านว่า
ทอ
นอเนนอ่านว่า
นอ
ดอเด็กอ่านว่า
ดอ
ตอเต่าอ่านว่า
ตอ
ถอถุงอ่านว่า
ถอ
ทอทหารอ่านว่า
ทอ
ทอธงอ่านว่า
ทอ
นอหนูอ่านว่า
นอ
บอใบไม้อ่านว่า
บอ
ปอปลาอ่านว่า
ปอ
ผอผึ้งอ่านว่า
ผอ
ฝอฝาอ่านว่า
ฝอ
พอพานอ่านว่า
พอ
ฟอฟันอ่านว่า
ฟอ
พอสำเภาอ่านว่า
พอ
โมม้าอ่านว่า
มอ
ยอยักษ์อ่านว่า
ยอ
รอเรืออ่านว่า
รอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
วอแหวนอ่านว่า
วอ
สอสาลาอ่านว่า
สอ
สอฤาษีอ่านว่า
สอ
สอเสืออ่านว่า
สอ
หอหีบอ่านว่า
หอ
ลอจุฬาอ่านว่า
ลอ
ออ่างอ่านว่า
อ
ฮอนกฮูกอ่านว่า
ฮอ
เอ๊ะวันนี้เราเรียนสระโอะสระโอะอยู่ตรงไหนคะ ถูกต้อง เอ๊ะสระโอะเขียนยังไงเอ่ย ลองเขียนให้ดูหน่อยสิ หัว กลมๆ ลากขึ้นสูงๆ สระโอะ สระโอเกิดจากเสียงสระโอและสระโอไอเสียงสระอะนะคะ กลายเป็นโอ โอ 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 เพราะเสียงสระอะนะคะ ไปตัดเสียงสระโอนะคะ จากยาวกลายเป็นเสียงสั้นนะคะ ตอนนี้พร้อมฝึกอ่านหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ตอนนี้ข้อตกลงคือเนื่องจากแม่จ๋านะคะ เอาสระเรียกว่าเสียงสระโอมาจากภาษาต่างประเทศ ตอนนี้ฝึกอ่านเสียงภาษาไทยก่อนแล้วแม่จ๋าจะอธิบายว่าทำไมเสียงมันถึงต่างกันนะคะ ตอนนี้อ่านแบบเสียงภาษาไทยก่อนนะคะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ตออา
ตา
ลอแอ
แล
กอโอ
โก ตาแลโก
กออา
กา
ผอโอ
โผ
ผอโอ
โผ กาโผโผ
ฝออา
ฝา
กออา
กา
ผอลอโอ
โผ ฝากาโผ
มออา
มา
อเอ
เอ
ดอโอ
โด มาเอโด
ลอโอ
โล
นออี
นี
วอเอีย
เวีย โน นีเวีย
อีกครั้งนะคะ ลอโอ
โล
นออี
นี
วอเอีย
เวีย โล นีเวีย
อ่าถูกต้อง ดอโอ
โด
ซอโอ
โซ
สอเอีย
เสีย โดโซ เสีย
ตออา
ตา
ดออู
ดู
กอโอ
โก ตาดูโก
มออา
มา
รออู
โร
กอโอ
โก มาโรโก
ตออา
ตา
ดออู
โด
ฮอโอ
โฮ ตาโดโฮ
ตออา
ตา
ตออี
ตี
ผอลอโอ
โผ อาตีโผ
คอโอ
โค
ดอโอ
โด
มอโอ
โม โคโดโม
นออา
นา
รออู
โร
ตอโอ
โต นาโรโต
มออี
มี
ดอโอ
โด
ซอโอ
โซ มีโดโซ
ตออา
ตา
ตออี
ตี
พอลอโอ
โพ ตาตีโพ
ตาตีเพลนะคะ อีกครั้ง ตออา
ตา
ตออี
ตี
พอลอโอ
โพ ตาตีโพ
อ่าดีมากค่ะ มออือ
มือ
ทออือ
ถือ
กอโอ
โก มือถือโก
มออี
มิ
ซอโอ
โซ
สอเอีย
เสียมิโซเสีย
ทออา
ทา
ยออา
ยา
ปอโอ
โปะ ทายาโปะ
ตออี
ตี
ฝออา
ฝา
พอลอโอ
โผล่
ไม่ถูกค่ะ อีกรอบ มันเสียงอ่าอักษรต่ำนะคะ มันต้องเป็นเสียงโพลเอาใหม่ ตออี
ตี
ฝออา
ฝา
พอลอโอ
โพะตีฝาโพะ
สอเอือ
เสือ
อเอ
เอ
ดอโอ
โด เสือเอโด
ชออู
โช
มออี
มิ
ซอโอ
โซ ชูมิโซ
ทอโอ
โท
มอโอ
โม
มออา
มา โทโมมา
วอแอะ
แวะ
ดออู
ดู
กอโอ
โกะ แวะดูโกะ
ปอโอ
โปะ
กออะ
กะ
ทออี
ทิ โปะกะทิ
ฮออึ
ฮึ
ตออี
ตี
พอลอโอ
โพะฮึตีโพะ
สังเกตนะคะภาษาไทยนะคะ คำว่าพอลอโอโผลนะคะเพลเพลโผลเนื่องจากผอผึ้งนะคะเป็นอักษรสูงนะคะเสียงก็จะต่ำลงเป็นเสียงเอกนะคะแต่ตรงนี้ค่ะ พอลอโอโผลเสียงออกเสียงวรรณยุกต์ตรีเนื่องจากพอพานเป็นอักษรต่ำอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเสียงจากภาษาต่างประเทศนะคะ โดโซถ้าเป็นเสียงภาษาไทยนะคะความจริงก็คือโดโซเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นนะคะตัวโซนะคะสะสึสิโซนะคะตัวโซเขาไม่อ่านออกเสียงโซนะคะแต่เวลาฝึกก็ถ้านักเรียนฝึกอ่านว่าโดโซโดโซครูให้นะคะเพราะว่าถ้าอ่านโดโซคือออกเสียงแบบไทยถ้าอ่านโดโซก็คือเสียงจากของเขาจริงๆนะคะจากภาษาญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งค่ะ โคโดโมะอ่าโคโดโมะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโคโดโมะนี่คือตัวโมโมะนะคะแต่ภาษาไทย อ่านโคโดโมะเพราะว่ามอม้าเสียงอักษร อ่าต่ำนะคะเจอสระเสียงสั้นก็เป็นเสียงตรีไปนะคะ อีกตัวหนึ่ง เวลาเราอ่านเราอ่านมิโซะเป็นเสียงในภาษาไทยแต่ในภาษาญี่ปุ่นนะคะคือตัวโซก็คือมิโซะนะคะก็คือเวลาเราอ่านนะคะเราดูว่าเป็นเสียงจากภาษาไทยแท้หรือเสียงที่เรายืมมานะคะเหมือนอย่างเราพูดคอมพิวเตอร์เวลาเขียนเสียง ที่เราอ่านกับรูปมันอาจจะต่างกันนะคะดังนั้นก็ศึกษาด้วย ที่สำคัญพัชชาหนูมีความผิดพลาดก็คือหนูจะ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำควบกล้ำดังนั้นหนูต้องฝึกให้เยอะๆนะคะ พอลอโอโผลพอลอโอโผลวันนี้ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สวัสดีค่ะ